ผมถามแทนผมคิดแทนได้ไหมพี่ พวกเขาบางคนอาจจะรู้สึกแบบไม่มั่นใจหรือเปล่าในตัวเอง
เออ
นึกออกไหมไม่เคยทำไม่มั่นใจ แล้วพี่คิดยังไงพี่พอจะแบบ ให้ไอเดียพวกเขาได้ไหมครับ
ผมว่า เราไม่มั่นใจวันนี้ เราไปเขียน Peridot
เออ
ดีกว่าเราปล่อยให้สภาพเราเป็นอย่างเงี้ย แล้วเราเป็น Aqua ก็ยังไม่มั่นใจ
รูบี้ก็
อืม
Amethyst ก็ยังไม่มั่นใจ
อืม
Ruby ก็ยังไม่มั่นใจนึกออกไหม
อ่า
ซึ่ง อันนี้บางคนอาจจะเพิ่งเจอผมครั้งแรกๆเนาะ
อ่า
คือผมแค่รู้สึกว่าไอ้วันที่ผมเนี่ย เริ่มตั้งกลุ่ม cover มา เริ่มอัดสื่อตัวเองเริ่มเขียนข้อโต้แย้ง ตอนนั้นผมอายุประมาณ26
อ่ะ26เองนะคะ
อายุ26เงินเก็บในบัญชีทั้งหมดไม่ถึง 50,000 ผมไม่ได้มีอะไรพร้อมกว่า Peridot เหล่านี้เลย Peridot พวกนี้เลย ถ้าพูดกันหยาบๆไปนะ Peridot พวกเนี้ยวันนี้ที่ฟังผมอยู่ทุกคนนะน่าจะมีสถานะ ทางรายได้ต่อเดือนมากกว่าวันที่ผมเริ่ม
อ่ะมากกว่าพี่ทอม 6,000 บาท
ถูกไหม 6,000 บาทเอง
อืม
แล้วก็อายุอานามเนี่ยก็ คง เด็กสุดกี่ปีอ่ะเนี่ย
น่าจะ
23 24
24
24
25 เนาะ
23 อ่า
25
คือ เมื่อประมาณเดือน2เดือนก่อนเนี่ยมันมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งของสแกนอะที่ออกมาพูดเรื่องเกี่ยวกับโลกร้อนจำได้ไหม อายุ13 14 ปีเอง
อืม
อืม
เคยได้ยินข่าวนี้ไหม
เดี๋ยวนี้คน สำเร็จเร็วขึ้น
มีเด็กๆพูดเก่งๆเยอะ
ใช่ คือเด็กอายุ13 14ขวบมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสภาวะโลกร้อนมาเป็นตัวแกนนำให้ประเทศนั้นจำชื่อประเทศไม่ได้ไม่รู้แบบพวกสวีเดนหรือเดนมาร์ก แค่รู้สึกว่าแบบทำไมความคิดเขาแบบถึงแบบ ผู้ใหญ่จังเลย
อืม
คือจริงๆแล้วคืออายุก็ไม่เกี่ยวแต่คือผมอะตอนนั้น26แต่ตอนนี้คนที่ฟังอยู่อะผมว่าจะอายุกี่ปีอะ อยากให้แบบฟังวันนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย
ฮึกเหิมเนาะ
กล้ามาก่อนเก่งนะ
อืม
ใช่
ลองทำไปเลย
เออ
แล้วเดี๋ยวมันจะเริ่ม
มันไม่มีอะไรหรอกที่เริ่มครั้งแรกแล้วมันดีที่สุด
คือพี่ทอมเชื่อไหมว่าจังหวะที่วันนั้นก็บ้านหลังเนี้ยแหละค่ะพี่ทอมก็พูดประโยคนี้เลยว่าวันที่พี่ทอมเริ่มสตาร์ทเนี่ยตอนอายุ26มันก็เหมือนกับตอนที่นุ้ยกับเจไดเนี่ยเริ่มที่จะว่าเหมือนแบบปั้นกลุ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันทำให้นุ้ยฮึกเหิมมากเลยนะพี่ทอมคำพูดพี่ทอมวันนั้นมันแบบโอ้โหฝังอยู่ในหัวแล้วแบบมันก้องตลอดเมื่อไหร่ที่เราท้อแท้หรือคิดว่าเฮ้ยเราจะ lead องค์กรรอดไหมอะ
อืม
นุ้ยจะคิดถึงหน้าพี่ทอมลอยมาเลยว่าเฮ้ยพี่ทอมแม่งยังทำได้เลยอะวันที่เขาแค่26ขวบเองอะ
อืม
เขายัง lead องค์กรจนมีอาณาจักรเป็นแสนคนน่ะเฮ้ยแล้ววันนี้เราก็ต้องทำได้เรายังมีเขาเป็นโค้ชด้วย
อืม
วันนั้นเขานี่ยังไม่มีใครให้ปรึกษาอะไรมากมายมีแค่พี่นุ๊กคนเดียว
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้แบบนุ้ยกับคิมเนี่ยแบบใจชื้นแล้วก็เหมือนฟื้นอะเหมือนทำให้แบบองค์กรอะแบบหลอมรวมกันได้คือนุ้ยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบฮึกเหิมมากเลยนะเวลาฟังอะเจ๋งมาก
อือฮึ จริงๆแล้วผมว่าถ้าหลายๆคนจะดูซีรีส์ช่วงเนี้ย ผมว่าซีรีส์ที่อยากให้หลายคนได้ดูนะก็คือสามก๊ก
เออ
<coughs> จริงๆมันมีอยู่ใน YouTube ไป search ดูได้เลยสามก๊กฉบับ2010ไม่รู้ลอง
2010
ก็คือฉบับล่าสุดแล้วแหละ คือผมคิดว่า ความคิดใหญ่ของผมอะหรือกล้าคิดใหญ่ มันมาจากการดูเรื่องสามก๊ก
อืม
เพราะฉะนั้นคือวันนี้ ผมคิดว่าที่ผมมาถึงจุดๆนี้ได้เนี่ยเพราะว่าเรา เป็นคนที่กล้าคิดใหญ่
อืม
ซึ่งถ้าวันนี้ เพื่อนๆที่ฟังอยู่เนี่ยขาดคุณสมบัติข้อนี้ขาดการกล้าคิดใหญ่ ขาดการวางแผนขาดการมองการไกลอ่ะ บางทีคือมันอาจจะยังเป็น leader ที่ดีในระยะยาวไม่ได้
อืม
คือเหมือนถามว่าตัวผมเองเนี่ย success สูงมากในเครือข่าย จะบอกว่าสูงที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ ซึ่งมาจาก อะไรล่ะมาจาก คนที่แบบพูดไม่เก่ง ไม่ได้เข้าสังคมเก่งเพื่อนไม่ได้เยอะ
อืม
ไม่ได้ชอบงานขาย ดูแล้วเหมือนกับไม่มีแต้มต่อ ในการเข้ามาทำธุรกิจแบบเครือข่ายเลย
อืม
แต่ทุกๆอย่างเนี่ยมันเกิดจากแค่เรากล้าคิดใหญ่ เราเชื่อ แล้วทุกๆอย่างเนี่ยมันก็เริ่มจากการฝึกฝน หลังจากสมัครเครือข่ายทั้งสิ้น
อืม
ถ้าพูดง่ายๆเลยคือ skill ทั้งหมดของผมที่เกิดขึ้นเนี่ย ถือว่ามันไม่ได้เป็น skill ที่เกิดขึ้นก่อนยกตัวอย่างง่ายๆเช่
มาเที่ยวตอนทำอย่างเงี้ย
น วันเนี้ย ผมเห็นหลายๆคนที่เป็นนักศึกษาเนี่ยเขาบอกเขาเคยเป็นประธานชมรมเป็นนู่นเป็นนี่เป็นอะไรมาก่อน
เออ
ผมไม่เคยเป็นอะไรพวกนี้สักอย่างเลย
คือเป็นเด็กหลังห้องว่าง่าย
เป็นคนที่
เงียบเงียบ
เด็กเด็กนอกห้อง
ไม่เป็นเด็กที่ไม่มีตัวตนอ่ะ
เงียบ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 
อ๋อ
ใช่เรียนไม่ดีกีฬาไม่เก่งกิจกรรมไม่ทำคำถามคือแล้วมึงทำอะไรวะ กูก็ไม่รู้กูทำอะไร ไม่มีคุณครูที่สนิทไม่มีอะไรคือเป็นช่วงเวลาแบบ ของการที่แบบ ลอยๆมากเลยอ่ะ แต่พอเริ่มทำเครือข่ายปุ๊บ แค่การที่เรามี ทีมงานคนหนึ่ง รู้สึกว่าต้องรับผิดชอบ
อ่า
ไอ้คำว่ารับผิดชอบเนี่ย สำคัญนะ แล้วไม่เคยคิดเลยว่าคือจะแบบ ฝากให้ใครช่วยตามทีมงานตัวเอง คือแค่วันที่เรามีอะไรคนหนึ่งอ่ะ ก็รู้สึกแล้วว่าคือทุกอย่างแม่งต้องทำเองหมดว่ะ
อืม
นั่นคือขนาด ตอนนั้นอายุ20
อืม
มีอะไรคนแรก ก็คิดแบบนั้นแล้วอ่ะ
คิดว่าจะต้องทำให้ดีที่สุด
มันก็คงจะเป็นแนวคิดที่มาจากการดูเรื่องสามก๊กคือแบบมันเหมือนความเป็นผู้นำอ่ะการคิดใหญ่อ่ะ การอยากจะแบบเป็นหนึ่งให้ได้ในแผ่นดินนึกออกไหม อะไรพวกนี้แหละผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะฉะนั้นคือไอ้สิ่งเหล่านี้ มันจะกลายเป็นสิ่งที่มันมี มีมูลค่าไม่ใช่ มีพลังในตัวเอง ที่มันจะไม่มีเรื่องหยุ่มหยิมแล้วว่าไม่มั่นใจกลัวนู่นกลัวนี่
เออ
อืม
มันเป็นเรื่องของ inner ภายใน
อืม
เพราะผมก็ไม่รู้ว่าคุณโตมาแบบไหน ถูกไหมคือไม่รู้ว่าคุณโตจากการแบบเห็นอะไรมาแล้วบ้าง นั่นแหละ
อืมชอบมาก